Center It's nice to meet you ค่ะ ก็ขอสวัสดี ท่านผอเขต แล้วก็คณะผู้บริหารเขตการศึกษา2ดิฉันเป็นกรรมการบริหารสถาบันสอนภาษาแล้วก็ วัตถุประสงค์และก็แรงจูงใจที่ดิฉันทั้งในเรื่องของการแข่งขันด้านการศึกษา การแข่งขันเข้าสู่อาชีพที่มั่นคงค่อนข้างจะสูง คือดิฉันเคยทำงานอยู่บริษัทเอกชนขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นระดับต้นๆของประเทศคือบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สิ่งที่ดิฉันได้รับรู้แล้วก็ เห็นตลอดอายุการทำงานของดิฉันก็คือว่า น้องๆรุ่นใหม่ๆที่จบการศึกษาและระดับสูงๆเนี่ยนะคะ บริษัทเอกชนระดับต้นๆของประเทศส่วนใหญ่ก็คือสิ่งที่เขาจะเอามาวัด แล้วก็คัดสรร ให้น้องๆได้มีโอกาสเข้าทำงานเนี่ยก็คือเรื่องของภาษา ภาษาหลักๆที่เขาคัดสรรก็จะมีเรื่องของภาษาอังกฤษ ก็คือคะแนน TOEIC ตอนนี้ถ้าเป็นบริษัทโตโยต้าหรือพวก Honda Isuzu เนี่ยนะคะ ต้องมี TOEIC อย่างน้อย 500 ถึง 550 ถึงจะเข้าได้ และที่สำคัญคือน้องๆที่จะมีโอกาสเข้าก็ต้องจบมหาลัยชั้นนำของประเทศเท่านั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเรา น้องๆหรือลูกหลานของเราเนี่ยมีความสามารถทางด้านภาษาญี่ปุ่น ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ซึ่งปัจจุบันนะคะบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยจ้างภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ด้วยเงินเดือนที่ค่อนข้างสูง สูงกว่าวิศวกรอีกนะคะ วิศวกรนี่สต